ข้อสอบ เริ่มเลย ข้อสอบข้อที่สี่ถามว่า หากคุณจะเข้าใจปัญหานี้ คุณต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ว้าวว้าวว้าวโลกตอบหลายคำตอบหรือหลายข้อนั่นเองแปลว่าตอบมากกว่าหนึ่งนะให้นักเรียนตะโกนมาว่าตอบหรือตัดเอาแล้วโลกปัญหาอยู่ที่ว่า คนมาเข้ารับน้องน้อยจริงไหมโลกจริงๆกิจกรรมรับน้องเนี่ยนักเรียนว่าดีไหม ดีทำให้รู้จักมหาวิทยาลัยรู้จักเพื่อนรู้จักรุ่นพี่กระซิบนะครูนี่เน่ มาพูดจาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้วันนี้มาเป็นวิทยากรมาเป็นติวเตอร์ครูเป็น นายกสโมสรคณะสังคมศาสตร์นะอ่าของมหาวิทยาลัยเกษตรนะคณะสังคมของครูเนี่ยเด็กกิจกรรมล้วนเลยลูกนะดังนั้นเนี่ยครูรู้เลยว่าถ้าเราตั้งใจทำกิจกรรมดีๆให้กับรุ่นน้องข้อดีจะเยอะมากแต่ถ้าเราเนี่ยทำด้วยอารมณ์และความรู้สึกของเราเองมันก็จะแค่สะใจถูกต้องไหมคะดังนั้นขอให้หนูคิดอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็เข้ารั้วมหาวิทยาลัยไปได้อย่างมีความสุขผ่านกิจกรรมรับน้องที่สร้างสรรค์นะลูกแล้ววันหนึ่งโตไปเป็นรุ่นพี่เขาก็อย่าลืมสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยกับคณะของหนูเองนะลูกนะตอบข้อนี้เลยลูกข้อที่สี่ หากคุณจะเข้าใจปัญหานี้คุณต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมตอบหลายคำตอบหนึ่ง ความคิดเห็นของเด็กปีหนึ่งที่มีต่อกิจกรรมรับน้อง สอง ความคิดเห็นของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วสิบปี สามมาเลยลูกรายละเอียดของกิจกรรม ที่จัดให้กับรุ่นน้องสี่รูปแบบกิจกรรมที่จัดให้กับรุ่นน้องปีที่ผ่านมาแล้วตอบข้อ ตอบข้อ ขอดังๆตอบข้อ ตอบข้ออะไรลูกตอบข้อ ตอบข้อ ใครตอบถูกได้ดมดอกไม้นะลูกนะตอบข้อ เฉลยพูดว่าตอบหรือตัดข้อหนึ่งตอบหรือตัด ข้อหนึ่งตอบหรือตัด ข้อหนึ่งใครตอบ ได้ ศูนย์จุดสองห้า ประเมิน เลิศเลิศโลกข้อหนึ่งตอบโลกดิจุดไว้ ศูนย์จุดสองห้า นักเรียนขาดูนี่ความคิดเห็นของเด็กปีหนึ่งต้องฟังเนาะเป็น feedback จริงไหมจริงจริงเป็นความคิดเห็นของเด็กปีหนึ่งโดยตรงต้องฟังเอาไว้ข้อสองตอบหรือตัด เร็วๆสองตอบหรือตัด ตอบหรือตัด ข้อสองคนที่ได้ ศูนย์จุดสองห้า คือคนที่ ตัดลูกไม่ตอบลูกเลิศ ข้อหนึ่งตอบข้อสองไม่ตอบลูก ศูนย์จุดสองห้า ทำไมข้อสองไม่ตอบตอบครูเพราะอะไร เพราะอะไร ถูกต้องเนี่ยฉันถามจริงความคิดเห็นของพี่สิบปีไปแล้วอะนานหรือไม่นาน วันนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เหมาะสมกับวันนี้ก็เป็นไปได้จริงหรือไม่จริง ลดจริงใช้ได้ข้อต่อมาข้อสามรายละเอียดของกิจกรรมที่จัดให้กับรุ่นน้องข้อสามตอบหรือตัด ตอบหรือตัด ตอบหรือตัด ใครตอบข้อสามได้คะแนน ศูนย์จุด สองห้า ปมมือ จดเลย รายละเอียดแปลว่า detail ของกิจกรรมการรับน้องเราก็ต้องมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมที่รุ่นน้องถึงไม่เข้าร่วมกิจกรรมในปีนี้นะเพราะรายละเอียดอะไรกันแน่จบโอไม่โอโอเยี่ยมสุดยอดค่ะข้อที่สี่รูปแบบการจัดกิจกรรมการรับน้องของปีที่แล้วข้อสี่ตอบหรือตัด เร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว ข้อสี่ตอบหรือตัด ตอบหรือตัด เฉลยหนูปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาเองต้องรู้เนาะเพราะเป็น feedback ใครตอบข้อสี่ ศูนย์จุดสองห้า เลิศประเมิน สรุปตอบข้ออะไรบ้างลูกตอบข้ออะไรบ้างลูก หนึ่ง สามและ สี่ข้อที่ไม่ตอบคือข้อ สองเพราะว่าผ่านมาแล้วสิบปีหนูขาสี่ตัวเลือกรวมกันก็จะได้กี่คะแนนตอบโค หนึ่งคะแนนใครเข้าใจปรบมือดังๆให้ตัวเองเลยค่ะ โอเค นักเรียนขา ก็อยากจะมาบอกนักเรียนนะคะว่าเรื่องนี้เรียกว่าการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมันจะมีความพัวพันของปัญหาสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอเคไหมคะนักเรียนดังนั้นครูรักก็ขออำนวยอวยพรให้กับนักเรียนที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านนะคะตั้งใจแล้วก็สร้าง ทัศนคติวิธีการคิดฝึกฝนทั้งความรู้ทักษะความสามารถจากประสบการณ์ในช่วงที่นักเรียนเรียนอยู่โรงเรียนนี่แหละค่ะให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะใน คลิปถัดไปในเรื่องของสมรรถนะการทำงานในอนาคตสำคัญมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้ดีใจนะคะที่เราได้มาเจอกันติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้ในรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กับครูรักอานนท์ตั้งกิตติทรัพย์ได้ในเทปถัดไปสำหรับวันนี้ครูขอขอบพระคุณที่นักเรียนตั้งใจมากและขอให้สอบติดเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะคะพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีค่ะบ๊ายบาย